สวัสดีครับผมนี่คือการไลฟ์สดครับรถถังครับ
ยี่สิบ
โอ้โห เฮ้ย
หันหน้ามาหน่อยดิ
หันหน้ามาดิ
ดีหันหน้ามา
ไอ้ไม่ต้องมุนขึ้นนะ
เอาละครับ
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องมุนเยอะ
ไต่ครับ
เนี่ย มันตั้งแล้ว
วันนี้เรามาเทสรถรถถังครับวันนี้
เดี๋ยวไปนะ เดี๋ยวการจุ่มน้ำ
เข้าแล้วพี่โอ โอ้ฝาออกไปได้แล้วเงี้ยผมมั่นใจ
เดี๋ยวการเยอะไปเลยครับ
เอาละครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับวันนี้
กินไปกิน
เราไม่ต้องไปถึงกาญจนบุรีครับ
มาช้อนให้หนูดิ
อ่า
ให้มันทิ้งก่อนเถอะ
วันนี้เราไม่ต้องไปถึงกาญจนบุรีครับ นี่คือรถถังแห่งบ้านอพยศครับ
ดูเด็กอัด
เอาละครับไอตีอัดครับโอ้โหเฮ้ยโชว์คันดิ
เดี๋ยวครับ
กกงเลยดิ เยอะปลาในน้ำ
สุด
โอ้โหไม่มีสุดจัดครับ พี่หลบกัน หลบกัน หลบกัน
ให้ถึงก่อน
ให้ถึงก่อนเดี๋ยวก่อนให้มานี้เดี๋ยวผมช้อนเอง
อะไรอะ
สุดจัดโอ้โหเยอะไป
เอาละครับ
เก็บคันนี้ก่อนเก็บ
ไม่มีใครทำได้อย่างนี้อีกแล้วครับ มึงเป็นไปได้ยังไงมึงทำอย่างนี้มึงเยอะปะโอ้โหกู กูละยอมเลย มึง ทำเป็นเรื่องเล่นเลย ตาย โอ้โหเยอะไป โอ้ยพี่
สุดจัดเลย
เอา
มาแล้ว มาแล้ว
เอาละครับ โอ้โห รถถังครับ โอ้โห
ดูน้าด้วยดูน้าด้วย
ดูหน้าเลยครับนี่โอ้โห